สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวอีกแล้วนะคะ บ้านป้าแมวก็เฉอะแฉะเลอะเทอะไปหมดเลยท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ เป็นฝนมันตกค่ะเนาะ อืมป้าแมวก็ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาไลฟ์แบบเฉอะแฉะเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ อ่าเบอร์ของป้าแมวศูนย์เก้าสามสองแปดหกหนึ่งหนึ่งแปดเก้านะคะ เอฟ ซี ค่ะโทรหาป้าแมวหรือ add ไลน์ได้นะคะ ค่ะ add ไลน์ได้สองเบอร์นะคะ อีกเบอร์หนึ่งป้าแมวจำไม่ได้เดี๋ยวป้าแมวลงไว้ให้ท้ายคลิปนะคะอ่าเฟซบุ๊กไลฟ์ของป้าแมวก็ทำดีต่อไปหรือป้าแมวบอนสีนะคะ ของป้าแมวมีสองเฟซบุ๊กนะคะเฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ ค่ะถ้าเข้าไลน์ไม่ได้ก็ ลองเข้า เฟซบุ๊ก ป้าแมวมานะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวเริ่มที่นางรากสดนะคะท่านผู้ชมค่ะ นางรากสดต้นนี้ต้นใหญ่นะคะไซส์ใหญ่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะไซส์ใหญ่ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ ป้าแมวขายให้กระถางนี้เอาไปห้าร้อยบาทนะจ๊ะกระถางนี้นะห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นะคะไซส์ของเขานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ป้ายแบบนี้นะคะห้าร้อยบาทนะจ๊ะกระถางนี้นะค่ะ แล้วก็มาที่นางรากสดนี่ท่านผู้ชมดูสิคะสวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นางรากสดสวยทุกกระถางเลยลุ้นป้ายนะคะลุ้นป้ายนะคะเขาผ่ามา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดียวกับกระถางนี้นะคะท่านผู้ชมผ่ามากระถางเดียวนะคะ นี่ ลุ้นป้ายนะคะท่านผู้ชมป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมขากระถางละสองร้อยบาทนะ มีแค่นี้นะคะ หมดแล้วนะ มีแค่นี้นะคะ หมดแล้วนะจ้ะต่อมาเป็นอับสรสวรรค์ท่านผู้ชมขานี่อับสรสวรรค์สวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมขาท่านผู้ชมดูคลิปของป้าแมวแล้วดูให้จบไลฟ์นะคะท่านผู้ชมขามี มีทั้งไม้ถูกและไม้แพงและไม้ถูกก็ ไม้ไม้แบบว่าไม้ป้ายอ่ะก็มีตัวถูกแล้วมีตัวแพงนะคะท่านผู้ชม ค่ะมีมีบอนป้ายถูกก็มีนะคะท่านผู้ชมขาดูคลิปของป้าแมวให้จบนะท่านผู้ชมจ๋าค่ะ มากระถางนี้นะคะ เป็นอับสรสวรรค์ป้ายสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ เป็นอับสรสวรรค์ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ อ่า ชุดนี้เอาไปอยู่ที่ เอาไปเลยนะคะท่านผู้ชม สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบนะนี่นะคะป้าแมวพาดูนะคะสองร้อยห้าสิบทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ นี่ก็เป็น รัตนสินป้ายแผงออกมานะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสองร้อยห้าสิบทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สองร้อยห้าสิบทุกกระถางนะจ๊ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านในอีกนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นบอน อ่าป้าแมวคลิปนี้ป้าแมวจะพาไปดูบอนป้ายนะคะท่านผู้ชมเป็นบอนป้ายทั้งหมดนะคะ คลิปนี้นะ ค่ะมาด้านนี้อับสรสวรรค์ก็ยังอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ มาด้านในก็เหมือนกันนะคะ อับสรสวรรค์นะคะสองร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชมนี่นะคะ หากใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ มีแค่นี้นะคะอ๋อมาด้านนี้ป้ายสวยๆแบบนี้เลยอ่ะป้าแมวให้กระถางละสามร้อยบาทนะคะ อับสรสวรรค์นะคะสามร้อยบาทนะ ตรงนี้นะสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม นะคะป้าแมวพาชมนะคะท่านผู้ชมจ๋าอ่าต่อมา นี่เลยธาตุบางแก้วสวยๆหน้าสวยๆไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ขายให้เจ็ดร้อยบาทนะท่านผู้ชมจ๋า เทพอักษราด่างกาบแล้วก็ด่าง ด่างที่ใบมาแล้วนะคะนี่นะคะป้าแมวกระถางนี้ป้าแมวให้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางนี้นะ หนึ่งร้อยบาทหมดไปแล้วนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทหมดไปแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าค่ะต่อมาเป็นชมพูทวีปป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมวขายให้ราคาถูกนะคะชมพูทวีปนะคะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะกระถางนี้เขา F ไปแล้วนะ มีกระถางนี้กระถางเดียวนะคะลูกค้า F ไปแล้วนะคะนอกนั้นยังไม่ได้ F นะคะค่ะ แล้วต่อมากระถางนี้ มีกระถางเดียวนะคะป้าแมวขอสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมมีกระถางนี้นะขอสามร้อยบาทกระถางเดียวนะจ๊ะนอกนั้นสองร้อยห้าสิบบาทหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ท่านผู้ชมค่ะดูด้านนี้สวยๆเลย กระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าค่ะรัตนสินก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะรัตนสินป้าแมวนะคะป้าแมวพาชมนะรัตนสินนะคะ ค่ะมาด้านนี้ ด้านนี้มีอยู่หนึ่งใบ <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนลืมอันนี้ลืม มองไม่เห็นเลย พระนครท่านผู้ชมค่ะเป็นพระนครนะคะพระนครกระถางนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม ไปกันเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ามาด้านนี้เป็นศิลาหุ้มทองหน้าจดทะเบียนสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมทุกหน้านะคะสวยมากศิลาหุ้มทองของป้าแมวต้นนี้มีติดด่างนะคะติดด่างมาแล้วนะคะป้าแมวขายให้กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางนี้ขอสามร้อยบาทนะคะมีติดด่างแบบนี้นะคะสามร้อยบาทนะ ค่ะต่อมาแบบนี้วันนี้ป้าแมวขายให้ท่านผู้ชมในฐานะ มันเละเทะมากนะคะบ้านป้าแมวเนาะมันฝนตกมากเลยอ่ะป้าแมวขายให้ เอฟ ซี ในราคาที่ถูกๆเลยนะคะวันนี้นะคะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านที่ F บอนสีในช่อง YouTube ของป้าแมวและ แม่ค้าพ่อค้าที่ป้าแมวไปช่วยลงไลฟ์ทำ YouTube ให้นะคะวันนี้ป้าแมวเอามาปล่อยให้ นี่นะคะเป็นการ อ่าสมนาบุญคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะว่าป้าแมวพูดสิ่งใดไปป้าแมวก็ขอโทษขออภัยด้วยนะนะคะถ้าพูดพูดผิดนะท่านผู้ชมจ๋า อ่าป้าแมวให้ศิลาหุ้มทองวันนี้ให้ในกระถางละ สองร้อยบาทไปเลยนะคะนี่นะคะป้าแมวให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะมีแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ขามีแค่นี้นะคะ เอฟ ซี มีแค่นี้นะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะคะศิลาหุ้มทองของป้าแมวนะคะ นี่ก็อีกกระถางหนึ่ง รัตนสินนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะนี่นะจ๊ะรัตนสินจ้ะค่ะเพชรเจ็ดสีลุ้นป้ายของป้าแมวนะคะลุ้นป้ายนะไม่เนี่ยยังไม่ป้ายนะคะ อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทนะเจ้าจักรพรรดินี่นะคะหลอดใหม่มากระด่างแล้วนะคะเจ้าจักรพรรดิมีสองกระถางนะคะกระถางละสองร้อยบาทจ้าท่านผู้ชม ค่ะต่อมาเพชรเจ็ดสีกระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะกระถางนี้ขอสี่ร้อยบาทนะคะ ด่างทุกใบนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะพ่อแม่เขานะคะท่านผู้ชม อืม นี่นะคะ ด่างแบบนี้นะคะ ขออยู่ที่สองร้อยบาทจ้ะ นะคะ เพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะคะลุ้นด่าง กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะลุ้นด่างนะท่านผู้ชมเพชรเจ็ดสีนะคะ อันนี้ที่มีติดด่างแบบนี้แล้วที่มีติดด่างแบบนี้นะคะยังไงเขาก็ต้องด่างแน่นอนนะป้าแมวขออยู่ที่ เอาไป โอ้โหอันนี้สวยด่างสวยมากเลยอันนี้ป้าแมวขอสองร้อยบาทนะคะกระถางนี้นะคะขอสองร้อยบาทกับกระถางนี้นะคะสองร้อยบาทท่านผู้ชมดูดีๆนะคะนี่นะคะเขามีด่างมาแล้วนะคะ นี่นะคะสองร้อยบาทนะนี่นะคะ สองร้อยบาทจ้ะเพชรเจ็ดสีนะคะ สองร้อยบาทค่ะ แล้วส่วนต้นอื่นก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ที่ยังไม่ด่างที่ลุ้นด่างก็คือป้าแมวขายให้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะเพชรเจ็ดสีอันที่กัดเม็ดสีเต็มแบบนี้แล้วอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะนี่นะคะกัดเม็ดสีเต็มแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ด่างนะนี่นะคะปลายใบเขาก็มาด่างแบบนี้นะคะต้นนี้ที่กัดเม็ดสีเต็มนะคะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะนี่กระถางนี้ปลายใบก็มาด่างนะคะเดี๋ยวเขา โตขึ้นไปเขาก็จะด่างออกมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋ากระถางละสองร้อยบาทนะคะแบบนี้นะ อ่าต้นนี้มาเป็น เศษ เป็นอะไรทุกอย่างป้าแมวก็ลืมชื่ออ่ะท่านผู้ชมกระถางนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่สองร้อยบาทกันแล้วกันนะคะอืมฟอร์มกอพืบเลยนะ นี่นะคะ อ่าเป็นมหาเศรษฐีนะคะมหาเศรษฐีที่ป้ายนะคะท่านผู้ชมที่ป้ายแล้วนะคะอันนี้คือลุ้นป้ายแต่เขาก็มีติดป้ายมาบ้างแล้วเนาะโอ้โหถ้าใครได้กระถางนี้ไปฟุกค่ะท่านผู้ชมขา นี่นะคะสองร้อยบาทนะคะกระถางนี้นะคะสองร้อยบาทนะ ใครไว้ใครได้นะคะท่านผู้ชมมีอยู่กระถางเดียวนะคะ มีสามหรือสี่ต้นไม่แน่ใจนะคะมหาเศรษฐีนะคะกระถางนี้นะคะสองร้อยบาทนะท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชมจ๋าถ้าโทรหาป้าแมวยังไม่ติดแล้วอย่าเพิ่งใจร้อนนะเดี๋ยวป้าแมวก็ตอบกลับนะคะบางทีป้าแมวตอบไม่ทันจริงๆนะคะเพราะ เอฟ ซี เอฟ มามากค่ะแล้วบอนสีของป้าแมวแต่ละต้นออกไปให้ท่านผู้ชมเนี่ยคือสวยมากนะคะท่านผู้ชมจ๋าค่ะก็จะได้ถือโทษโกรธป้าแมวนะเดี๋ยวป้าแมวรับทุกสายนะคะท่านผู้ชม ค่ะมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมาด้านนี้นะคะเป็นเศรษฐีสุพรรณไซส์แบบนี้เลยนะคะไซส์สวยๆน่ารักแบบนี้เลยนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะ และอันนี้มาเป็นมงคลปฐมค่ะมงคลปฐมนะคะกระถางละมงคลปฐมลุ้นป้ายท่านผู้ชมค่ะมงคลปฐมลุ้นป้ายนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะมงคลปฐมนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าไทยนะคะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมรวยล้นฟ้าไทยมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋ามีสองกระถางนะณเมืองนนท์กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีสองกระถางค่ะณเมืองนนท์รุ่นป้ายนะคะมีสองกระถาง พันดาวพันดาวนะคะ ในในในต้นในกระถางเนี้ยเขามีสองต้นนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะป้าแมวขอร้อยห้าสิบบาทนะพันดาวนะจ๊ะ ค่ะ ต่อมาเป็นกำแพงแสนกำแพงแสนเหลือต้นเดียวอ่าเหลือต้นเดียวป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทจ้ะเหลือต้นเดียวแล้วนะเอาไปเลยนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทนะขุนไกรอ่ะท่านผู้ชมถาถามขุนไกรมากันเยอะมากมายเลยนะคะวันนี้ป้าแมวไปหามาให้แล้วนะคะ มีอยู่ห้ากระถางนะคะขุนไกรป้ายๆแบบนี้นะคะป้ายสวยๆแบบนี้ทุกกระถางเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพาชมนะคะ ขุนไกรป้ายทุกกระถางแบบนี้เลยนะจ๊ะกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะขุนไกรนะคะกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะขุนไกรป้ายแบบนี้นะคะกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อมาเป็นชายชนป้ายของป้าแมวนี่นะคะป้ายแบบนี้เลยนะคะป้ายสวยๆแบบนี้นะคะทุกกระถางนะจ๊ะ กระถางละสองร้อยบาทนะคะชายชนป้ายนะคะกระถางละสองร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ ต่อมาเป็นมนต์สวรรค์นะคะมนต์สวรรค์กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะมนต์สวรรค์สวยๆเลยนะคะกระถางละสองอ่าหนึ่งร้อยบาทจ้ะขออภัยจ้ะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ม่วงจรัสสกุลค่ะม่วงจรัสสกุลนะคะป้าแมวขายให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะมีสองกระถางนะคะม่วงจรัสสกุลนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวให้ดูนะอีกกระถางหนึ่งเริ่มจะกัดสีมาแล้วนะจ๊ะ ขายให้หนึ่งร้อยบาทจ้ะม่วงจรัสสกุลนะคะหนึ่งร้อยบาทนะ ค่ะ ต่อมาโอ้โหอันนี้สวยมาก อินทะลังสรรค์นะคะอินทะลังสรรค์นะคะสวยมากนะคะป้าแมวขายให้ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ค่ะต่อมาเป็นขุมทองนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะขุมทองนะคะขุมทองขายให้กระถางละสองร้อยบาทนะจ๊ะ นี่นะคะสองร้อยบาท สามวังป้าแมวเหลืออยู่สองกระถางนะคะสามวังนะคะ สามวังขอกระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะสามวังนั้นหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ชินนะบัญชรเหลือสามกระถางนะคะชินนะบัญชรเขาโตมาจะกัดสีสวยมากนะคะกระถางละสองร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ากระถางละสองร้อยบาทนะ อ่าท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็มีสิ่งดีๆมาบอกท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมป้าแมวเคยไปรักษาแต่ก่อนนั้นป้าแมวก็เป็นหมอนวดเนาะก็ ป้าแมวไม่ได้เรียนนะคะป้าแมวไม่ได้ร่ำได้เรียนอะไรมานะคะเรื่องหมอนวดนะป้าแมวจะแนะนำคือคุณแม่ป้าแมวบอกมาป้าแมวก็ไปนวดตามชาวบ้านทั่วไปนะคะ อันนี้ป้าแมวก็จะบอกอ่า ถ้าไป กระทบกับท่านใดป้าแมวก็ขอโทษขออภัยไว้นะที่ที่นี้นะคะคือบอกสิ่งดีๆแล้วให้ท่านผู้ชมบอกต่อไปนะคะ อ่าท่านใดป้าแมวเคยไปรักษาอันนี้ขอเอ่ยนามนะคะป้าแจ๋วอ่าป้าแจ๋วแถวบ้านป้าแมวนี่แหละ ค่ะป้าป้าป้าแจ๋วว่าเขาหกล้ม ตกบันไดนี่เขาก็เลยเป็นอัมพฤกษ์นะคะท่านผู้ชมอัมพฤกษ์อัมพาตป้าแมวก็ไปรักษาเขาตอนแรกป้าแจ๋วเนี่ยมือไม้เนี่ย คือเกร็งแล้วก็งอคือเหยียดไม่ได้พูดง่ายๆเหยียดไม่ได้นะคะท่านผู้ชมอ่ะแล้วท่านก็ปากเบี้ยว นี่นะคะป้าแจ๋วนะคะตอนนี้ ท่านหายดีแล้วนะป้าแจ๋วค่ะ ป้าแมวก็ไปด้วยเอาไปท่านผู้ชมเห็นไหมนะท่านที่แบบเริ่มเริ่มจะปากเบี้ยวแล้วท่านทานอะไรไม่ได้น้ำจะไหลออกตรงตรง ปากเราค่ะค่ะอ่านวิธีเอาคืนนะคะคือนวดใต้คางนะคะท่านผู้ชมนวดใต้คางเรานะคะ นวดขึ้นมานะคะท่านผู้ชมแล้วก็นวดลงตรงลำคอเราค่ะคือเส้นมันจะแข็งตรงนั้นนะคะหรือว่าต้มไข่ก็ได้นะคะต้มไข่คึง คึงก็ได้ค่ะคือไอร้อนมันจะไปช่วยให้เส้นเราจะผ่อนคลายได้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ก็เป็นปัญญาชาวบ้านนะคะคือไม่ได้ป้าแมวไม่ได้ได้ไม่ร่ำได้เรียนได้ท่านผู้ชมก็ขอให้ไปหาหมอ หมอนะคะหมอโดยตรงนะแต่อันนี้ป้าแมวคือบอกต่อๆกันไปนะคะอืมก็ไปหา คุณหมอที่รักษาโดยเฉพาะทางนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ป้าแมวมีสิ่งดีๆที่บอกต่อได้ป้าแมวก็บอกต่อนะคะ แล้วก็ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือให้ แช่ แช่น้ำอุ่นหรืออาบน้ำอุ่นเรานะคะท่านผู้ชม ค่ะแช่น้ำอุ่นเอามือแช่เอาเท้าแช่อาบน้ำอุ่นก็ของป้าแมวก็จะมี ใบมะขามใบมะกรูด ขมิ้นไพลอะไรพวกนี้นะคะคือต้มรวมไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะต้มรวมไปแล้วก็เราก็อาบ อาบลดหัวลด เท้าเราด้วยได้ด้วยเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะยังไงก็โทรหาป้าแมวได้นะคะป้าแมวยินดีบอกต่อนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะป้าแมวขอสวัสดี กลับไปกับบอนสีของป้าแมวสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมโทรหาป้าแมวนะคะ add ไลน์หาป้าแมวนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าหลังจบคลิปนี้แล้วถ้าป้าแมวยังไม่ได้รับสายท่านผู้ชมก็อย่าอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวป้าแมว จะอ่าจะปล่อยอีกคลิปหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะจะปล่อย YouTube อีกนะคะมีซึ่งมีราคาห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะคือ ค่าส่งของป้าแมวคือเหมาเหมา อยู่ที่เจ็ดสิบบาทกี่กระถางก็ได้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ